นิยมที่ลาตินอเมริกาเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็อ่านเจอว่าในบรรดาสี่ห้าประเทศที่ว่าเลี้ยวซ้ายเนี่ย
อือฮึ
ฮูโกชาเวสเนี่ย จะซ้ายจริงจังมากกว่าคนอื่นคือคนอื่นต้องประนีประนอมในระบบรัฐสภามาก
อืม อืม
แต่ชาเวสเนี่ยเขาก็เป็นทหารนะเป็นทหารเขาเขาเคยทำรัฐประหารมาก่อนแล้วล้มเหลวแต่เขาชนะเลือกตั้งแต่เขาก็ยังมีจิตใจแบบกล้าเปลี่ยนแปลง
อืม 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 อื
นะฮะแล้วก็เขาได้เสียงท่วมท้นมากเสียง
ม
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเขาก็เลย
ค่ะ
ลุยหน่อยนะคือพยายามเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย
อ๋อ อือฮึ อือฮึ
ก็เลยสนใจศึกษาเขาก็ก็อ่านแล้วก็สนุกก็เลยก็เลยคิดว่าต้อง
อืม
ต้องเขียนนะเขียนให้คนไทยรู้จักเพราะเราไม่ค่อยรู้จักครับ
อืม ค่ะ
สมัยหนึ่งเราก็รู้จักเชเกวาร่ารู้จักคิวบาอะไรเงี้ยเรารู้จักแค่นั้นอะไรนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้จักเขาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
เอ่อตอนนี้ฮูโกชาเวสนี่อยู่ในวาระที่สองใช่ไหมอาจารย์หรือไง
ครับใช่ฮะฮะเขาชนะเลือก
อืมอืมจากการเลือกตั้ง
ชนะเลือกตั้งมาสองสามครั้งฮะครับ
อ๋อค่ะค่ะประวัติความเป็นมาของเขาเป็นยังไงฮะอาจารย์ไหนเออเขาจะได้รู้จักหนังสืออาจารย์ด้วย
ฮะฮะ เออนะครับคือเขา คือเขาเป็นลูกผสมนะครับที่ประเทศเออเวเนซุเอลามีลักษณะแปลกอย่างหนึ่งนะฮะคือ
อืม ค่ะ
คือพวกเผ่าผสมเนี่ยเยอะนะฮะคือบางประเทศเนี่ยมันชนชั้นนำเนี่ยจะเป็นพวกเชื้อสายยุโรปนะใช่ไหมเขาเป็นอาณานิคมของสเปนมามาช้านานนะครับมันก็จะเป็นพวกฝรั่งผิวขาวอะคือเชื้อสายสเปนแต่ว่า
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ชาเวสเนี่ยเขาก็เป็นลูกคนจนนะลูกคนจนแล้วเป็นเชื้อสายผสม
อืม อืม
พวกอินเดียนแดงนะครับคนพื้นเมืองคือพวกที่เราเรียกว่าอินเดียนแดงนะฮะหรือเรียกความจริงเขาเป็นอเมริกันอินเดียนนะฮะเป็นความจริงเขาเขาเราไปเรียกเขาเองนะฮะคือเพราะฝรั่งเข้าใจผิดอะคิดว่าพวกนี้เป็นพวกอินเดียแต่เขาจริงไม่ใช่เขาก็เป็น
อืม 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 อืม
คนพื้นเมืองนะฮะ
ซึ่งมีอารยธรรมเก่าแก่เยอะแยะเลยใช่ไหมฮะที่เม็กซิโกที่เราเห็นมหึมานะฮะ
เออเป็นธรรมเก่าแก่ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาก็เป็นคนพื้นเมืองของเขา
เขาเป็นลูกผสมระหว่างเอ่อเอ่ออเมริกันอินเดียนคืออินเดียนโบราณนั่นนะฮะกับอะไรฮะ
ฮะ ครับฮะ กับก็พวกเชื้อสายสเปนนะฮะ
อ๋อพวกเชื้อสายสเปนค่ะ
ฮะเพราะว่าที่นี่มีคนเชื้อสายสเปนเยอะใช่ไหมฮะ
อืมเป็น
อยู่มาเป็นสามสี่ร้อยปีอ่ะ
เป็นผู้รุกรานใช่ไหมเป็นผู้ครอบครองอืม
ใช่ใช่ใช่ คือเป็นคนรุ่นหลังที่เกิดในเกิดในนั้นน่ะก็ก็เป็นเชื้อสายสเปนรุ่นต้องสองสามร้อยปีมาแล้วอะไรแบบนี้นะครับนะ
อืม อืม อืมอืมอืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโอกาสได้เรียนมหาวิทยาลัยเออได้ได้เรียนไม่ใช่ไม่ใช่มีโอกาสได้เรียนโรงเรียนในร้อยในทหารนะฮะอ่าใช่
อ๋อเหรอฮะ อ๋อค่ะ อื
เขาเขาเขาไปเข้า
ม อืม
เออมันก็มันก็แปลกๆดีคือตอนแรกเขาไม่สนใจการเมืองมากนักพี่ชายเขาสนใจการเมืองพี่ชายเขาเข้ามหาวิทยาลัยแต่เขาเนี่ยประเภทชอบเล่นกีฬา
ค่ะ อืม อื ม อ๋อ
อยากจะเป็นนักเบสบอลนะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็คิดว่าถ้าไปเรียนโรงเรียนในร้อยเนี่ยโรงเรียนในร้อยก็มีทีมเบสบอลคือคือพวกลาตินอเมริกาก็จะบ้าเบสบอลเหมือนอเมริกันอ่ะได้รับอิทธิพลสูงนะฮะเขาอยากเป็นนักเบสบอลมืออาชีพ
อืม อืม อืม
เขาก็ไป แล้วเขาไม่มีตังค์อ่ะเขาก็ไปเรียนโรงเรียนทหารเพราะอ่าเพราะเออไม่ต้องจ่ายเงินด้วยอะไรด้วยนะครับนะ
ค่ะ ในในทหารไม่ไม่ต้องจ่ายเงิน ค่ะ อืม
ทีนี้ที่โรงเรียนทหารในร้อยทหารของเอ่อเวเนซุเอลาเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
หมายถึงมีนายทหารที่ มีความคิดเสรีนิยมนะครับแล้วก็พยายามปรับปรุงหลักสูตรให้คนต้องเรียนเกี่ยวกับ
อืม
สังคมศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้อ่านประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อกอบกู้เอกราชของลาตินอเมริกาเขาก็จะชื่นชมกับ
อืมอืม อืม
ซิโมนโบลิวาซึ่งเป็นนักปฏิวัติอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้งอ่านฝ่ายซ้ายฝ่ายซ้ายเขาก็อ่านนะคือผมคิดว่าเราโรงเรียนนายทหารเขาเนี่ยก้าวหน้าอาจจะก้าวหน้ากว่าของเรานะคือเขาต้องเรียนแบบรัฐศาสตร์เรียนแบบอะไรต่างๆเยอะ
อืม อืม อื ม อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ก็เปิดกว้างนะครับแล้ว
ก็มีเรื่องรักชาติมากขึ้น
ใช่ใช่เขาก็จะเป็นพวกชาตินิยมสูง
ชาตินิยม
นะครับแล้วก็ก็จะเปิดกว้างเรื่อง
อืม อืม
สังคมศาสตร์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืมค่ะ แล้วยังไงถึงจะมาถึงปฏิวัติหรือไงฮะ
ครับเขาก็เขาก็มองเห็นปัญหาความแตกต่าง
อืม
ระหว่างคนรวยกับคนจนได้ชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้ว
คนรวยนี่ก็จะเป็นพวกที่มาจากยุโรปใช่ไหมเชื้อสาย
อ่าใช่พวกเชื้อสายฝรั่งพวก
อ่าฮะ
แต่ความจริงพวกนี้ก็ก็เป็นลูกหลานของชาวยุโรปนะฮะก็แต่ว่าเขาก็อยู่มานานนะครับก็ก็จะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเป็นเจ้าของที่ดินมากมายบริษัทใหญ่
เจ้าของที่ดินเจ้าของ ใช่ใช่จะเป็นแบบนั้นนะแล้วก็ประเทศส่วนหนึ่งก็ถูก
อืม
ครอบครอบงำโดยบริษัทข้ามชาติใช่ไหมครับพวกธนาคารพวกบริษัทน้ำมันเป็นของอเมริกันหมดเลยแล้วก็ประชาชนก็ยากจนทั้งนั้นที่ประเทศมีน้ำมันเยอะนะครับแต่รายได้เนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
มันไม่ถึงประชาชน
อ๋อค่ะ
คนหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจนอยู่ในสลัมสลัมก็ใหญ่โตมากอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็
อืม อืม
ไม่ไม่พอใจแล้วก็นักการเมืองก็ก็คอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีพรรคใหญ่สองพรรคก็ผลัดกันไปผลัดกันเป็นรัฐบาลผลัดกันเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็
อืม อืม
ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับเขามีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงนะ
อืม อืม
และเขาก็จะมองมองแบบ ชาตินิยมมองแบบนักปฏิวัติสมัยก่อนนะว่าเรา
อืม
จะต้องต่อสู้กับ คนที่มาครอบงำเราอะไรทำนองนี้นะสมัยก่อนก็สู้กับสเปนตอนนี้เขาก็มองอเมริกาเป็นศัตรูว่าว่าว่ามาครอบงำทางเศรษฐกิจเขาอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะอืมเพราะเจ้าของบ่อน้ำมัน
แล้วก็นายทุน ใช่แล้วนายทุน
รัฐขุดออกมาส่งอเมริกา
นายทุนก็ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนในทำนองนี้เขาก็จะมองแบบนี้เขาก็พยายามสะสมเพื่อนอะไรต่าง
อืม เพื่อนทหารใช่ไหม
เพื่อนทหารใช่
อืม
ก็เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยอะไรต่างๆเนี่ยนะค่อยๆทำกันไปอะไรไปเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ แนวทางเขาเพียงแต่ต่อสู้กับเอ่อพวกอืมอเมริกันที่มีบทบาทมากทางด้านเศรษฐกิจและสังคมหรือว่าจะไปสู่เอ่อสังคมนิยมเลยฮะตอนเริ่ม
ตอนแรกก็ยังไม่ไม่เชิงเป็นสังคมนิยมต้องการสร้างความเป็นธรรมค
อ๋อ อ๋อืค่ะ
อเขาเขาไม่ชอบพวกนักการเมืองนักการเมืองแล้วก็ชนชั้นสูงที่ที่ครอบงำแล้วก็ไม่ไม่พัฒนาประเทศแล้วก็คอร์รัปชัน
อืม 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 เขาไม่ได้ศึกษาเชเกวาราหรือว่าฟิเดลคาสโตร
เขาก็ศึกษาเหมือนกันศึกษาเหมือนกันครับ
แต่ว่าไม่ยังไม่ได้นิยม
ยังไม่ได้นิยมนะเพราะเขาเป็นทหารน่ะเขายังออกไปปราบฝ่ายซ้ายอยู่เลยนะเออแต่ว่าเรื่องมันก็ตลกมากคือคือฝ่ายซ้ายมันเริ่มเจ๊งแล้วไงมันมันเริ่มหมดหมดแล้วนะแล้วเขาก็ไปเจอหนังสือหนังสือของของของพวกฝ่ายซ้ายแล้วเขาเอามาอ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อค่ะ ค่ะ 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 อ๋ออาจารย์พูดถึงกระแสเอ่อคอมมิวนิสต์รัสเซียแตกสลายอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เออ เออ เออไม่พวกกองโจรมันก็ไปไม่รอดไงพวกพวกพวกเออพวกฝ่ายจอยุทธไปไม่รอดไงแต่ว่า
อ๋อ ใช่เชก็ตายที่โบลิเวีย ค่ะอ่าฮะ
เออตอนนี้เขาเป็นนายทหารที่เขาถูกส่งคอยปราบพวกเนี้ย
อ่า
ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆเออแล้วไปเจอหนังสือเออแล้วก็เอามาอ่านอะไรเงี้ยเพราะว่าไปอยู่สุขสุขส่งอยู่ต่างจังหวัดไงคือเป็นคนคนหัวแข็งเนี่ย
ก็เลยไปเจอหนังสือค่ะ อ่ะ อืม อืมฮึ
ไอ้พวกนายทหารก็ไม่ชอบ
อืมฮึ
ก็ถูกส่งไปต่างจังหวัดเลย <laughs> ไม่มีอะไรทำก็ก็หาหนังสืออ่านอะไรเงี้ยเออก็ก็ก็แปลกดีนะ
อืมฮึ ค่ะค่ะก็เลยยังไม่มีแนวทางสังคมนิยมแต่ว่ารวมพรรคพวกแล้วต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม
ครับ ใช่ใช่เป็นคนเป็นคนรักความเป็นธรรมครับฮะ
สำเร็จไหมฮะ ฮะฮะ
ก็เออเขาก็พยายามทำรัฐประหารนะครับซึ่งก็ก็ล้มเหลวฮะเพราะว่าเป็นนายทหารรุ่นระดับ
อื ม
เอ่อในร้อยในพันในต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะล้มเหลวว่าถูกจับนะครับนะถูกจับ
อืม อืม อืมอืม อืมตอนนั้นอายุประมาณสักเท่าไหร่ฮะที่ทำรัฐประหาร
เอ่อ อายุเออเป็นในพันมั้งสักสามสักสามสิบฮะในพันครับครับก็ถูกถูกจับทับถูกจับกลุ่มทีนี้ตอนนี้ตอนนั้นบรรยากาศมันก็แปลกมากเลย
สามสิบแล้วฮะ เอาเป็นนายพัน อืมอืม ค่ะ ค่ะ
คือตอนที่เขาถูกจับเนี่ยเขาถูกจับก่อนแล้วเพื่อนเขายังอยู่ต่างจังหวัดยังไม่ยอมวางอาวุธเนี่ยเขาก็ไปเจรจารัฐบาลเอ่อรัฐบาลก็มามาพูดกับเขาว่าให้เขาไปพูดกับพวกนั้นให้วางอาวุธ
อ๋อ อืม อืม
เขาขอออกออกโทรทัศน์หรือออกวิทยุอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
อ่าอันนี้เขาก็พูด
อืม
พูดแบบยังไงล่ะ พูดพูดแบบว่า เอ่อนี่นี่เป็นการอะไรเป็นการ แพ้เหมือนกับแพ้ชั่วคราวอ่ะนะอ่าเขาพูดทำนองเนี้ยเออพูดพูดแบบนี้เลยฮะว่าจืนกว่าจะพบกันอีกเลยทำนองเนี้ยนะเขาจะติดประโยคอะไรบางอย่างไว้เนี่ยเหมือนว่าเออครั้งนี้เรายอมแพ้
อ๋อขอให้วางอาวุธชั่วคราว อ ม อืม อืม ได้ยินว่าเขาเป็นนักพูดด้วยใช่ไหมอาจารย์
เออเป็นนักพูดเป็นนักพูดเก่งเป็นนักพูดเก่ง
ที่ โน้มน้าวคนนะคะคนผู้นำ
ครับ เพราะประโยคนี้มันก็จับใจคน
อ๋อ
บอกว่าเขายอมแพ้ครั้งนี้แต่เขาไม่ได้จริงแล้วเขาไม่ได้ยอมแพ้นะ
อืม
<laughs> มันซ่อนมันซ่อน
พักชั่วคราว
ซ่อนความหมายไว้อะซ่อนความหมายไว้เออ
อ่า พวกนั้นก็ยอมวางอาวุธ
เออเสร็จแล้วปรากฏว่าที่เขาถูกจับเนี่ย
อ่า ค่ะ
คนตอนที่เขาทำรัฐประหารที่สู้กันอยู่สองสามวันเนี่ยเลยไม่ชนะเนี่ยคนเชียร์เขาเพราะคนเบื่อรัฐบาลที่มันขี้โกง
ค่ะ คอร์รัปชันอะไรทุกอย่างอ่า
เออใช่แล้วตอนเขาจับเนี่ยคนแห่ไปต้อนรับเขา
อ่า อืม
รัฐบาลต้องพยายามแอบแอบจะย้ายคุกเขาเนี่ยคนออกมาเฮต้อนรับแล้วเป็นข่าวหนังสือพิมพ์รัฐบาลต้องเซ็นเซอร์ห้ามลงข่าวห้ามอะไร
อืม อืม
นักข่าวก็พยายาม
อืม
ตามไปสัมภาษณ์ในคุกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็คือเขาดังขึ้นมาจากนายทหารที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ย
อืม การได้ออกทีวีเนี่ยนะคะโอ
เออกลายเป็นค้นดังเป็นวีรบุรุษอ่ะคือคนแพ้แต่ว่าเป็นวีรบุรุษเพราะว่าคนไม่พอใจรัฐบาลรัฐบาล
ช่วยอ่า อืมฮึ อืม เขาเขาคงได้พูดไหมคะว่าที่เขาทำเนี่ยทำไมสังคมมันไม่เป็นธรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็เขาเขาก็เขาคงพูดนิดหน่อยคงพูดไม่ได้มากอ่ะ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพูดพูดเป็นไงคือคนรู้จากพฤติกรรมครับว่าเออพวกนี้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ตอนหลังก็รัฐบาลก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
เปลี่ยนแปลงบ้างนะก็ก็มีนิรโทษกรรมเขาก็ติดคุกไม่กี่ปีนะครับ
อืม อืม หมายว่าจากเหตุการณ์นั้นมันก็นำไปสู่ไอ้ลักษณะที่คนก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมสังคม
ฮะ เออใช่ใช่รัฐบาลก็พยายามปฏิรูปบ้างอะไรบ้างเอาใจประชาชนนะครับ
อืม อืมฮึ
รัฐบาลชุดใหม่มาก็ก็เอาใจก็คือนิรโทษกรรมก็ปล่อยเขาอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้เขาก็เลย
ก็ยังโชคดีนะฮะได้นิรโทษกรรม
เออตะเวนหาเสียงเลยตอนนี้พรรคพวกที่ยังยังนั่นอยู่ก็บอกเออเราต้องสู้สู้ทางรัฐสภา
อ่า อ่า เออ
ตอนนี้ก็ตระเวนหาเสียงเลย
อ๋อสู้ทางรัฐสภาก็จะเป็นอันอาจจะเป็นประเทศแรกๆไหมฮะอาจารย์เพราะว่าที่อื่นๆนี่ก็ก็จะอย่างเช่น
ฮะฮะ ครับ
แดเนียลออเทกาหรืออะไรก็จะออกมาก็โหหลังเขาตั้งเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ยากยากใช่มันก็จังหวะดีอะผมว่าคือ
อ่า อืม
พอดีคล้ายๆพวกไอ้พรรคสองพรรคนั้นมันก็เริ่ม
อืม
มีแต่คนชราแล้วก็ไม่มีคนเก่งแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม งอนแง่น
เออแล้วก็ปัญหาก็เยอะอะไรเงี้ยนะครับปัญหาก็เยอะเขาก็เลยจังหวะที่เขา
อืม อืม เขาก็เลยสร้างพรรคใหม่เหรอ
เออสร้างพรรคใหม่นะแล้วก็สามารถเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็ชนะชนะได้อย่างรวดเร็วก็เป็นเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากนะฮะใช่
อืม ค่ะแล้วนี่เออเขามีนโยบายอะไรไหมฮะพอเขาหาเสียงตอนนั้น
อ๋อนโยบายก็เน้นเรื่องนี้เลยฮะต้องช่วยเหลือคนจนเลยปฏิรูปที่ดินเอ่อช่วยให้คนจนเอ่อก็คล้ายๆประชานิยมก็เป็นเป็นชาตินิยมด้วยใช่ว่าต้องเอาเอ่อผลประโยชน์จากน้ำมันมาแจกมาให้ประชาชนมากขึ้นทำให้
อืม อืม ประชานิยมหรือเปล่าอาจารย์ ชาตินิยม อืม